ทุกที
This is your champion.
ตอม สตอมต่อไปก็โอลิมปัสแล้วนี่
ถึงจะเมิบจังเลยอ่ะจะเมิบทำไง จะเมิบจ๋า
I love this part! We can cruise over here.
ที่นี
ขอโทษวันนี้มันชิดมือ
่ ที่นี่รอบนี้ เยอะนะฮะ เยอะนะฮะ
เหรอ จริงปะ
สอง สาม ประมาณสามตี้
ทำไมกูรู้สึกว่ามีคนลงกับกู อีกวะ
Let's scout this quadrant out here.
หลังจากที่กูเบี่ยงมาแล้วเนี่ย อุ้ยเป่าทองไอ้เหี้ยเป่าทองสุดยอด
โอ้โห
มิ้นมาเอาเป่าทองไปหน่อยดิ
เอาไปเลย
ไม่มึงเป็นตัวชุบอีควาย
<laughs>
อยากไปเก็บ
ก็มาเอากับกูนี่ โอ้
First blood already? If you flame out this soon, why'd you even come?
เล่นในนี่ดีไหมนะ
โอ้โห โอ้โห
Targeting the next ring, people. It's sent to your map.
เออพี่เมย์ถามหน่อยดิถ้าอีจิบาต้ามันกลางโล่อะ
ว่า
แล้วมันชุบอะ
มันฮิวไวขึ้นชุบไวขึ้น
มันฮิวไวขึ้นคือต้องเป็นจิบาต้าฮิวเท่านั้นปะ
ใช่ต้องเป็นกูเท่านั้นที่เป็นคนชุบ
เออเห็นไหมมึงก็เอาเป๋าทองไปดีสัตว์
เอ้ยชุบ ฮิว
ไวขึ้นแต่ต้อง
เอาไป
แต่กูมีกระเป๋าหนึ่งอ่ะ
กางโล่
เออเอาเป๋าหนึ่งมาให้กู
เดี๋ยวกูไปคราฟกระเป๋าให้นะ
I have an extended sniper mag here.
ไม่หรอกกูเก่งด้วยฝีมือ
Level 3.
ไม่เป็นต้องใช้
<laughs> พี่มีธน
ดีใจจัง
ู พี่มีธนูฮะ
พอดีกูชอบปั้นจากเกาะขาวเป็นเกาะแดงกูก็เลยจะปั้น
เราจะเข้าไหมหรือว่าเราป๊อตเอ้ยเอา
เออ
New kill
อยู่
เข้า
leader.
ทางไหนวะ
But they haven't done yet.
ทางนี้ถูกแล้ว มันยิงกันอยู่อะไปปะ
เดี๋ยวพี่
บินโชว์อะ
จะยิงธนูนะ พี่จะใส่ยิงสอยจากไกลๆก็แตกก็แตก
Fire.
เอาอยู่
เห็นมีระเบิดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหนกันแน่วะ
หลังมาหลังมา ก็เออล่วงเฮ้ยทำไมพี่
นี่อะไรเนี่ย
โอ้ย
แหลกวะ
Help here.
เหี้ย ข้างหลังเข้ากูมิ้นระวังตรงนั้น
Bogey over there.
เดี๋ยวทำไมพี่แหลกวะ
Bogey right here.
พี่ตรงนี้ มิ้นสองตัวมิ้นสองตัวมิ้นสองตัว
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมพี่แหลกวะ
เฮ้ยมันเอา
พี่แหลกอะ เดี๋ยวก่อนนะ
พี่มันจะตายแล้วพี่เหลือตัวเดียวพี่มาช่วยมิ้นหน่อยพี่
อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เมย์มันจะตายแล้วคือมันอีกนิดเดียว
เฮ้ย
ตายแล้วพี่เมย์
อ่ะอีกนิดจริงๆอ่ะพี่เมย์มาเหอะ
พี่แหลกว่ะ
พี่เมย์ต่อไปให้ค้าเลย
ไม่พี่ delay อ่ะ
Bogey here. Enemy shield broken.
รอบนี้พี่ delay ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Point.
โอ้ ไปตามไปก็ได้เดี๋ยวไปรอบใหม่
Need to recharge my shields.
เฮ้ย ทำไมมัน delay วะ
ไม่น่าจะทันละมันน่าจะ ฆ่าหนูแล้ว
เนี่ยเห็นน่ะที่ damage ขึ้น delay อ่ะ
Picked up our teammate's banner. They spotted me. I'm taking shots.
เฮ้ยทำไม delay วะ
If it makes you feel any better, my fans love you.